เศรษฐกิจดวงบ้านดวงเมืองไม่ดี เศรษฐกิจโลกไม่ดี แต่เราสามารถทำดวงเราให้ดี ซึ่งเป็นดวงรายบุคคลได้ ตรงนี้มันไม่เกินความสามารถที่เราจะทำได้ และเทวดาสามารถช่วยเหลือระดับเฉพาะบุคคลได้มากกว่าช่วยเหลือระดับประเทศ เพราะระดับประเทศมันยิ่งใหญ่เกินไป ดังนั้นเราทำบุญทำกุศลทำดวงของเราให้ดี อัดฉีดดวงของเราให้ดีไว้เถิด เทวดาจะมาช่วยเหลือเอง การทำบุญทำกุศล ปฏิบัติภาวนาจะทำให้ดวงเราดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด ยุคนี้สมัยนี้เป็นยุคที่ยุคยาก ยุคลำบาก ยุคที่ฝืดเคืองไปหมด เราจำเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่มีความเชื่อ จำเป็นที่จะต้องมีพลังงานวัตถุมงคลจากเทวดาดีๆ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือมาช่วยสนับสนุนเรา เพราะไม่เช่นนั้น บุญของเราอย่างเดียวอาจจะไม่พอ บุญของเราผู้ที่มีวิบากกรรมมามาก บุญก็อาจจะทำให้ได้แค่เพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเรามีกำลังเสริม เช่นพลังอานุภาพของเทวดา ก็จะสามารถช่วยเพิ่มช่วยทวีคุณค่าความมีโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตเราได้มากขึ้น เป็นคุณค่าทางบุญญาฤทธิ์นี่แหละ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วยมีตัวเสริมจากเทวดา และเป็นการสร้างเหตุปัจจัยให้เทวดาได้มาร่วมบุญกับเราด้วย ตรงนี้เป็นแรงเชื่อม เรียกว่าเป็นการเชื่อมกระแสพลังงานกันระหว่างชาวโลกธาตุและชาวโลกทิพย์ ดังนั้นยิ่งมีวัตถุมงคลที่ดีที่มาจากพลังงานเทวดาที่บริสุทธิ์ ก็ยิ่งจะช่วยเหลือเรามากในยุคนี้
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ